สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้อัปเดตสินค้าเข้าใหม่ให้ชมนะครับผม อัปเดตสินค้าเพิ่มเติมสินค้านาทีทองราคาถูก อ่ะสำหรับท่านที่ กำลังหามาตินมือ 2 มีแล้วนะครับผมมีเข้ามา 1 แท่นนะ มาติน MX 18,000นะครับผมตัวนี้ 18 นิ้ว channel ละ 2 ใบแรงๆนะครับ เป็นมือ 2 สภาพสวยเลยนะฮะตัวนี้ พาชมนะครับนี่ capa สีทองลูกใหญ่ๆนะครับนี่หม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่ เดิมๆครับยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับสำหรับแอมมาติน4 channel แท่นนี้นะสภาพสีสวย สำหรับท่านที่หา power amp 4 channel นะครับผมเอาไปขับ sub bass ได้ 8 ดอก 8 ใบเลยนะฮะตัวนี้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัว power amp นะครับไส้ในนะครับผมประมาณนี้เลย สวยๆนะครับผมราคาถูกๆเลยนะครับผมแท่นนี้ ราคาเปิดไปที่ 8,900 บาทนะสำหรับท่านที่ หามาตินมือ 2 ราคาถูกๆไปใช้งานนะครับ4 channel นะขับ sub bass channel ละ 2 ใบ ขับได้ทั้งหมด 8 ใบนะครับตัวนี้ เปิดราคาไว้ที่ 8,900 บาทนะนาทีทองนะครับผมสำหรับ4 channel ด้านนี้จะเป็นมิกเซอร์นะครับผม มิกเซอร์สภาพสวยๆเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ 12 ช่อง Input 12 ช่องนะEFX 12 เอฟเฟกแท้เสียงดีนะครับใช้งานได้ปกติสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่เลยนะครับตามนี้ มาพร้อมกล่อง rack นะครับ กล่อง rack ของ NPE นี่ แพงนะครับตัวนี้พี่วินาเช็คราคาเลยนะครับ เฉพาะกล่องนี่ก็ปาไป 5-6 พันนะครับ ของ NPE นะ เช็คราคากันได้นะครับผมเฉพาะกล่องเก็บนะครับกล่อง rack ใส่ mix เนี่ย12 ช่องอ่ะ ไหนจะตัว mix อีกนะครับผมอ่ะราคา สำหรับมิกเซอร์บวกกล่องนะครับผมตัวนี้ขายพร้อมกล่อง rack นะ เอาไปที่ 4,500 บาทเอาจัดเลยครับผมนาทีทอง 4,500 บาทนะครับผมสำหรับมิกเซอร์ 12 ช่อง EFX 12 นะครับผมเอฟเฟกแท้นะครับเอฟเฟกแท้ นี่สำหรับท่านใดหาใช้งานนะครับผมสวยนะครับมิกเซอร์สภาพใหม่เลยนะ นี่สภาพมิกเซอร์สวยๆนะครับผม มาพร้อมกล่องเก็บกล่อง rack ของ NPE นะครับมิกเซอร์ขนาด 12 ช่อง ราคานี้ผมบอกได้เลยไม่มีนะครับผมหายากนะผมขายแค่ 4,500 บาท นะครับได้มาถูกก็ปล่อยไปถูกนะครับผม เอาที่ 4,500 บาทนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ สินค้านาทีทองนะครับนี่ 4,500 บาทนะได้กล่อง rack สวยๆนะครับผมนี่ กล่อง rack มิกเซอร์นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ราคานี่สุดคุ้มนะครับ แค่กล่องก็ยังไม่ถึงนะครับ กล่องเก็บมันแพงกว่า 4,500 อยู่แล้วนะฮะ เช็คราคากันได้เลยนะครับผมอันนี้ได้ทั้ง mix ทั้งกล่อง ผมเปิดราคาไว้ที่ 4,500 บาทมิกเซอร์ 12 ช่องนะครับมิกเซอร์ 12 ช่องเลยนะครับรหัส EFX 12 นะตัวนี้ สวยๆนะครับผม กล่อง rack สภาพสวยนะครับ Power Amp 8,900 บาท สำหรับท่านที่หา Martin มือ 2 ใช้งานนะครับ มือ 2 ก็สภาพสวยนะครับผมมือ 2 นี่สภาพใหม่นะยังไม่ผ่านการซ่อม ครับปลาสีทองสีสวยเลยนะครับราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะ มาครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับผมระหว่างตัวมิกเซอร์ Soundcraft EFX 12 แล้วก็ตัว Power Amp Martin MX 18,000นะครับสภาพสวยๆเดิมๆทั้ง 2 ตัวนะครับใช้งานได้ปกติไหมมาดูกันครับผม Power Amp Channel A Channel ที่ 1 นะครับ Channel A ใช้งานได้ปกติครับผม ต่อที่ Channel B Channel ที่ 2 ครับ ตัวนี้ต่อผ่าน mix นะครับ mix ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับตัวนี้นะ โอเค channel 2ใช้งานได้ปกติครับ ดูกันที่ channel ที่ 3 ครับผม โอเคใช้งานได้ปกติครับ channel 3 channel ที่ 4 ครับ โอเค ปกตินะครับผม ใช้งานได้ปกติเดิมๆเลยครับ เดิมๆ เดิมๆสวยๆ นี่ไส้ในแน่นๆนะครับ 18 นิ้ว channel ละ 2 ใบ ราคาสุดคุ้มนะครับผม 8,900 บาท มิกเซอร์ก็ใช้งานได้ปกติ เอฟเฟกต์ออกปกตินะครับผม สภาพสวยๆเลย นี่ EFX 12 นะครับ Input ทั้งหมด 12 ช่อง เอฟเฟกต์แท้ในตัว ขายพร้อมกล่อง rack ของ NPE นะครับ ในราคา 4,500 บาท ราคานี้สุดคุ้ม ผมบอกเลยนะครับ นานๆมาทีหนึ่งนะครับผม กล่อง rack NPE สวยๆ นี่เฉพาะกล่อง rack ก็ราคา 5-6 พันนะครับผม ตัวนี้เช็คราคากันเลยนะครับ ตัวนี้ผมขายมิกเซอร์ 12 ช่องบวกกล่องเก็บเลยนะครับผม NPE เอาไปที่ 4,500 บาทนะครับ มิกขนาด 12 ช่อง สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ Power Amp 8,900 บาท 4 Channel นะครับ สำหรับท่านที่หามาร์ตินมือ 2 สภาพสวยๆไปใช้งานนะครับผม อ่ะ อัปเดตสินค้าให้ชมประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สินค้าราคาถูก สินค้านาทีทองนะครับผม มีเข้ามาอยู่ 2 ชุดนะครับ Power Amp มิกเซอร์บวกกล่องเก็บนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ 4,500 8,900 บาท สนใจสินค้าตัวไหนลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ.เอ็น STudio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆ ราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ